มาจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยายน้อยจ้า มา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  มื้อนี้ได้ขนมจีนจ้า ขนมจีนซาวน้ำปลาแดกจ้ะเพื่อนๆ อืม แซ่บจ้ะ แซ่บคัก กินไปจักหน่อยละ เผ็ดได้ใจ บ่ได้ใส่พริกป่นเด้อจ้ะ นี่ใส่ผักเนาะ ผักกะหล่ำจ้ะเพื่อนๆ ผักกะหล่ำ ก็เติมหอม หอมแล้วก็ลูกชิ้นปลาจ้ะ แซ่บคักจ้ะ อืม ก็เติมปลาร้าอีกจักหน่อยเนาะ เพื่อความนัว นิดนึงบ่หลายเนาะจ้ะ จัดการเลยบัดทีนี้อืม คักขนาด ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ อือหือ สุดยอด อืม อืมผัก สดน้ำเนาะ มีบักพริกนำ อือหือ น้ำนัวคัก เฮ็ดเอง น้ำปลาร้า ต้มน้ำใส่อัน น้ำปลาแดก มะขามเปียกเนาะ ผงชูรสหน่อยนึงกะปิหน่อยนึงจ้ะ แซ่บบัดทีนี้นัวคักขนาด อืม กับผักโหระพาฝรั่งจ้ะ แซ่บคักกินกับขนมจีน ขนมจีนซาวน้ำ ซาวน้ำปลาร้าว่าซั่นว่า ปลาร้าหรือปลาแดกเนาะ คำใหญ่ๆเลยจ้า อือหือ อือ สลัดจากสวน คักขนาด มาได้จ้ะเพื่อนๆ แซ่บแซ่บมากินกับยายน้อยจ้ะ อือหือ อือหือ ใส่ลูกชิ้นปลานำ คักขนาดมื้อนี้ อื้อหือ บ่ใส่พริกป่นเนาะ เป็นคนบ่ค่อยมักพริกป่นปานใดจ้ะ ใส่พริกสดโรยเอา กินเป็นหน่วยจ้ะ ก็สิห่อให้เบิ่ง ห่ออย่างนี้เลยใส่พริกเนาะ ใส่พริก โหระพา ใส่ลูกชิ้นแล้วจ้ะ ใส่ผักลงไป อืม แบบนี้เลยจ้ะ คำใหญ่ๆจ้ะ อืม อืม น้ำนัวนัว อือหือ มาเด้อจ้ะทุกคน ชิ้นเนาะ อื้อหือ สุดยอด สุดยอดความอร่อยชีวิตในต่างแดนจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม มากินขนมจีนอ่า ซาวน้ำปลาร้ากับยายน้อยด้วยจ้ะ ขอบคุณผู้ติดตามทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะจ้า ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงด้วยจ้าขอบคุณค่ะ